ให้กับพระเอกครับ
อ้าวมาฟังกันครับเพลงรักเอกฮะครับผม โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกไม่ได้ดีดีต้องคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจผมไม่ชอบให้ใครเปรียบผมผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้เป็นศิลปินดีดี รักเอกรักเอกพนักหน้าใส รักเอกรักเอกพนักหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญผมเป็นคนจริงใจผมไม่เพียงหน้าใหม่ที่ก็อยากได้รับโอกาสมาพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี รักเอกรักเอก หน้าใส รักเอกรักเอกพนักหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญผมเป็นคนจริงใจผมไม่เพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาสมาพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี รักเอกรักเอกพนักหน้าใส รักเอกรักเอกพนักหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมอยากฟังเพลงดีอยากฟังเพลงมันต้องตั้งใจฟังรักเอกไอ้ยะ
เฮ้ยใครก็ได้เอามันไปทีมันชี้ชงชี้ใช่อะไรแถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรพี่เขาร้องดีแล้ว
ฮะ อ๋อร้องนี้แล้วเหรอ
ยังไม่จบแค่นี้ครับ
เอาซะกูโบกมือไม่ทัน
วันนี้ครับงาน Sonic Rap ครับ พี่รักเอกพี่รักเอกมาทั้งทีครับเขาแต่งเพลงแรปให้กับงานนี้ด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าอะไรครับ ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เป็นแบบหนูอยากเป็นอย่างฝันนะครับ
โอ้ยเพื่อชีวิตหรือเปล่าครับแนวอะไรครับ
แนวเกี่ยวกับ เด็กที่เราโตมาและได้เป็นอีกอย่างหนึ่งในความฝันในจินตนาการเรา
โอ้โห โอ้ ชื่อเพลงว่า
หนูอยากเป็นอย่างฝัน
อ๋อ เดี๋ยวครับฟังที่นี่พร้อมกันครับซิงเกิลแรปเพลงใหม่ของพี่แร็พเอกครับร้องที่นี่เป็นที่แรกและแต่งให้กับงานนี้ครับเออขอเสียงเลยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ยังแต่งตัวไม่ค่อยแรปเท่าไหร่แต่งตัวหน่อยพี่อ่าได้ได้ เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเป็นป่วยเป็นโรคลูคีเมีย
ไม่ใช่ลูคีเมีย
คีโมมาไหมเนี่ยพี่ไปทำคีโมมา
อ่าอี อีโมอีโม
คีโม
อ่า
ใช่เลย
ใช่เลยอ๋อแรปเปอร์
นักกีฬาแบดมินตัน
เฮ้ยไม่ใช่ ผมว่าพี่เขาไม่เหมือน Rap นะไม่เหมือนแรปเปอร์
มันแรปอะไร
เหมือนเด็กส่งน้ำแข็ง ที่เอาก้างบดถุงบดอ่ะ
หัวน่าจะเป็นคนขับด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมาฟังเพลงใหม่ของพี่แร็พเอกพร้อมกันครับที่แต่งให้กับงานนี้ครับขอเสียงให้พี่แร็พเอกอีกครั้งหนึ่งครับ เอาเลยครับ
โจโจหนูอยากเป็นตำรวจตรวจตารักษาบ้านเรือนหนูอยากเป็นนักการเมืองที่ช่วยประเทืองปัญหาให้ประชาชนหนูอยากเป็นกัปตันเรือจนที่คอยพาคนท่องแม่น้ำทะเลหนูมีความฝันหนูมีความทะเยอทะยานหนูมีจินตนาการจะยึดมั่นในความฝันจะยึดมั่นในเส้นทางมุ่งตามนั้นตามอย่างใจต้องการเจ้าเด็กน้อยทั้งหลายเจ้านั้นไม่มีวันเดียวดายเจ้าเด็กน้อยทั้งหลายจงเรียนรู้โลกซักก่อนจะสายเจ้าเด็กน้อยทั้งหลายมามันกระ Sonic และอันเฉิดฉายโจโจ อยากเป็นนักข่าวจะคอยสาวไส้ความจริงให้สังคมอยากทำคนอื่นชื่นชมเหมือนอย่างนักร้องนักแสดงอยากเป็นในสิ่งที่ใจอยากเห็นโดยไม่ต้องแทรกหนูอยากเป็นตำรวจตรวจตารักษาบ้านเรือนหนูอยากเป็นนักการเมืองที่ช่วยประเทืองปัญหาให้ประชาชนหนูอยากเป็นกัปตันเรือจนที่คอยพาคนท่องแม่น้ำทะเลเจ้าเด็กน้อยทั้งหลายเจ้านั้นไม่มีวันเดียวดายเจ้าเด็กน้อยทั้งหลายจงเรียนรู้โลกซักก่อนจะสายเจ้าเด็กน้อยทั้งหลายมามันกระ
ยาเหี้ย
Sonic และอันเฉิดฉายโจโจอยากรู้โจโจอยากเห็นโจโจอยากเป็นโจโจอยากฝันไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ขอเสียงให้แร็พเอกหน่อยเลย
อ่า อ่า